สวัสดีครับทุกคนผมชนะนัทนะครับจากเพจ CPix เนาะก็วันนี้นะ ถ้าทุกคนได้อ่านใต้คลิปแล้วอาจจะงงๆนะวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวไมโครโฟนไร้สายเนาะที่ใช้อยู่นี่แหละตัวที่ติดปกอยู่เนี่ยนะครับ ง่ายๆเนาะ background จริงๆก็ช่วงก่อนนั้นนี้ไม่ได้ไปถ่ายรูปที่ไหนเลยนะครับก็เลยว่างๆเนาะกิจกรรมยามว่างก็คือช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละนะครับแล้วก็พอดีมาเจอของดีๆก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รู้จักกันนะครับหลายคนก็อาจจะถามว่านะทำไมต้องมาซื้อไมค์ไร้สายด้วยนะซึ่งจริงก่อนหน้านี้ผมมีการทำคลิปเรื่องของการทำ Vlog ด้วยมือถือเครื่องเดียวไปแล้วเนาะซึ่งมือถือผมก็คือ Samsung Galaxy S21 Ultra นะ ถามว่าเสียงคลิปนั้นเป็นยังไงผมว่ามันก็ดีนะฟังรู้เรื่องอยู่เลยนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของการใช้ไมโครโฟนของมือถือก็คือระยะทำการของเขานะครับก็จะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะก็จะประมาณเอามือยกขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ยเห็นประมาณครึ่งตัว แค่เนี้ยนะครับก็เสียงมันก็จะดีแหละแต่ถ้าเราถอยออกไปไกลขึ้นไปอีกนะครับ ระยะทำการของเขาก็จะเลยและแล้วก็เสียงก็จะใช้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีไมค์ไร้สายเนี่ย ก็ช่วยเนาะยูทูบเบอร์มือใหม่ๆอย่างบางคนลองทำอาหารอย่างเงี้ยเนาะเป็นช่องทำอาหารอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องตั้งมือถือไว้ไกลหน่อยแล้วก็มาทำอาหารซึ่งต้องเห็นเต็มตัวเห็นในครัวอะไรแบบเนี้ยอย่างนั้นน่ะไมค์จากมือถือเสียงมันก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าไอ้ไมค์ไร้สายเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะกับเพื่อนๆหลายคนที่เพิ่งทำช่อง YouTube ใหม่ๆเหมือนช่องเราเนี่ยนะชนคน Subscribe ยังไม่ถึง 1,000 อะไรเงี้ย
ชนคน Subscribe ยังไม่ถึง 1,000 อะไรเงี้ย
นะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้มีรายได้จากการทำ YouTube อะไรมากมายเนอะก่อนหน้านี้ผมก็คิดหนักเลยถ้าจะซื้อไมค์อ่ะแล้วมันราคาเป็นหมื่นๆมันก็คงไม่ไหวนะครับซึ่งก็เลยไปหา ในช้อปปิ้งออนไลน์นะก็มาเจอตัวนี้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนาะก็คุณภาพเสียงก็พอใช้ได้ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักมันกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้มานะครับผมก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะคือตัวนี้นะครับ ซื้อมา2ตัวนะ ซึ่งมันคล้ายๆกันนะครับราคาก็ใกล้เคียงกันเนาะก็ซื้อตัวนี้มาแต่ว่าก็เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะว่าเป็นยังไงแต่บอกก่อนเลยก็ได้ว่าจริงๆตัวนี้ผมลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันแตกนิดหน่อย นะครับก็เลยอาจจะฟังดูไม่ค่อยลื่นหูมากเนาะก็เลยซื้อตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเสียงก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้แหละนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของมันกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ ซึ่งทั้ง2รุ่นนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือมี2ชิ้น1ตัวรับแล้วก็1ตัวส่งนะครับ สำหรับพอร์ตที่รองรับก็จะมีทั้ง USB-C สำหรับ Android แล้วก็ Lightning สำหรับ iPhone นะครับ และจากนี้ไปก็ขอเรียกตัวนี้ว่าโมเดล A แล้วกันนะครับ และเจ้ารุ่นนี้ผมก็ขอเรียกว่าโมเดล B แล้วกันนะครับซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ1ตัวรับแล้วก็1ตัวส่ง สำหรับตัวส่งนะครับเราก็จำเป็นต้องชาร์จแบตด้วยพอร์ต USB-C นี่เอง และนี่ก็เป็นลักษณะการคลิปของตัวส่งของแต่ละโมเดลที่ต่างกันนะครับ หลังจากที่เราดูรูปลักษณ์ของไปแล้วเนาะมันติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับเริ่มต้นก็เอาตัวรับเสียบเข้ากับโทรศัพท์ของเราไว้ก่อน จะมีสัญญาณไฟขึ้นกระพริบนะครับแปลว่าพร้อมจะ pairing แล้ว แล้วก็กดเปิดตัวส่งนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อย สำหรับโมเดล B ก็ไม่ต่างกันนะครับจะต่างก็แค่ตำแหน่งของไฟแล้วก็ตำแหน่งของปุ่มเปิดเท่านั้นเอง จะมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ถือโทรศัพท์บล็อกด้วยมือข้างขวานะครับตำแหน่งตัวรับก็อาจจะเกะกะนิดนึง หลังจากนั้นก็คลิปตัวส่งไว้กับเสื้อผ้าของเรานะครับอันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าโมเดล A ออกแบบได้ดีกว่าโมเดล B มากเลย แล้วสุดท้ายนะเราก็มาลองของเรื่องของเสียงกันนะครับแล้วก็เรื่องของ noise reduction นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวจะไปลองที่ มีเสียงรถเสียงอะไรให้ฟังดูด้วย
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวไมโครโฟนเนาะ นี่ผมก็เซตไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองถอยออกมานี่ไกลอยู่ประมาณนี้แล้ว นะ เสียงจะเป็นไงบ้างเสียงมันคงไม่ต่างหรอกเนาะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมันรับสัญญาณได้เนาะแต่อยากให้ดูนะครับก็คือฝั่งนี้ นะก็จะมี แอร์ด้วยนะ เครื่องปรับอากาศนะครับเสียงก็จะดังอยู่เนาะเพื่อนๆฟังเสียงผมแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับอันนี้ เพื่อนๆนี่ตัวที่2นะไมค์ตัวที่2ระยะก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็คือนั่งพูดนะครับระยะก็ไม่ห่างมากเนาะออกมาประมาณนี้แล้วนะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนก็จะอยู่ใกล้ไอ้เจ้าตู้นี้มากขึ้นเนาะ เจ้าตู้แอร์นะครับ เพื่อนๆก็ได้ฟังการตัดเสียงรบกวนด้วยนะเป็นยังไงบ้าง
แล้วเพื่อนๆลองเทียบกันดูครับนี่ก็จะเป็นเสียงจาก มือถือผมเนาะซึ่งผมใช้Samsung Galaxy S21 Ultra นะก็ระยะก็เท่ากันเห็นไหมเพราะผมก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้ขยับไปไหน นะครับไม่ต้องพูดถึงนะถ้าไปยืนตรงโน้นไม่ได้ยินแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับทุกคนก็อันนี้มาทดสอบไมโครโฟน ให้ฟังเนาะแล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าผมใส่แมสด้วย แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมี รถวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ทุกคนอันนี้เราจะลองในสภาพถอดแมสเนอะซึ่งผมว่าเสียงมันจะดีกว่านะเพราะว่ามันน่าจะ detect เสียงพูดได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เป็นไมค์ตัวแรกเนาะก็จะติดไว้กับเสื้อ นะครับ นะก็เหมือนเดิมเห็นไหมระยะก็จะประมาณเดิมนะครับแล้วก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเดิมนะมีเสียงรถตลอดเวลาเลยนะครับ ทุกคน ก็นี่เป็นไมค์อีกตัวหนึ่งเนาะ ไมค์เราทดสอบมาให้ดู2ตัวนะครับนี่เป็นไมค์ตัวหนึ่งเสียงเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะสภาพเหมือนกันก็คือใส่แมส แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเป็นถนนบอนสตรีทนะ รถวิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยมีเสียงรบกวนตลอดเลยทุกคนทดสอบเหมือนเดิมอันนี้ก็คือการทดสอบแบบถอดแมสนะครับ แล้วก็ติดไมค์ไว้ระยะเดิมเนาะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงปกเสื้อนะ ก็ลองดูแล้วกันว่าเสียงเป็นยังไงแล้วก็เสียงรบกวนเยอะเหมือนเดิมเลย
ก็จบลงไปแล้วเนาะกับการรีวิวไมโครโฟนเนาะผมจริงผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวสินค้าเท่าไหร่นะครับก็คือลองให้ดูเฉยๆแล้วกันอย่าเรียกว่ารีวิวเลยเนาะนะครับ
นะครับ
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะเพราะว่าจริงๆหลังๆผมก็ได้เจอเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆหลายๆคนเลยนะครับก็หวังว่าเจ้า gadget ตัวนี้อาจจะไปช่วยทำให้ช่องของเพื่อนๆมีคลิปที่มันดูง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเสียงอ่ะเป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการทำคลิปเลยนะครับถ้าหลายคนถ่ายมาแล้วเสียงไม่ดีเนี่ยคนก็จะดูน้อยนะครับแล้วก็ยิ่งตัวนี้ก็เป็นไมค์ที่ราคาประหยัดเนาะก็น่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยเนาะติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วถ้าผมมี gadget อะไรดีๆนะก็จะมารีวิวให้ เพื่อนๆฟังใหม่นะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。